รีมัส จอห์น ลูปิน เกิดวันที่ สิบ มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แม่ของรีมัสเป็นมักเกิลชื่อว่าโฮป และพ่อเป็นพ่อมดชื่อว่าไลออล ไลออล ลูปิน เป็นพ่อมดที่เฉลียวฉลาดและขี้อาย ในช่วงที่เขาอายุได้ สามสิบ ปี เขาได้กลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง ด้านสิ่งมีชีวิตลึกลับ เช่นบ็อกการ์ด ที่สามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ ที่ทำให้คนที่มันเผชิญหน้าอยู่หวาดกลัวมากที่สุด ช่วงที่ไลออลออกไปผจญภัยในป่าเพื่อศึกษาสิ่งมีชีวิตลึกลับเหล่านี้ เขาได้พบกับโฮป มักเกิลสาวสวยที่กำลังเผชิญหน้ากับบ็อกการ์ดที่แปลงร่างเป็นชายตัวใหญ่หน้าตาดุร้าย บ็อกการ์ดพุ่งตรงมาหาเธอ โฮปกรีดร้องสุดเสียงด้วยความกลัว ไลออลรีบเข้ามาช่วยเธอไว้ ด้วยการเสกคาถาใส่เจ้าบ็อกการ์ดจนมันกลายร่างเป็นเห็ด โฮปงงมากที่อยู่ดีๆชายร่างยักษ์คนนั้นก็หายตัวไป ไลออลปลอบเธอด้วยการบอกว่าไม่ต้องกลัวไปหรอก นั่นมันแค่บ็อกการ์ดน่ะ โฮปได้ยินแบบนั้นก็งงหนักมากขึ้นไปอีก เธอเป็นมักเกิลและไม่เคยได้ยินคำว่าบ็อกการ์ดมาก่อน ความงดงามของโฮปทำให้ไลออลตกหลุมรักเธอทันทีตั้งแต่แรกเห็น เขาสัญญาว่าจะไม่พูดเกี่ยวกับบ็อกการ์ดกับเธออีกเด็ดขาด เพราะไม่อยากให้โฮปมองเขาเป็นพวกแปลกประหลาด เขาอาสาไปส่งโฮปที่บ้านเพื่อปกป้องเธอจากชายร่างยักษ์คนนั้น โดยที่โฮปไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วบ็อกการ์ดนั้นไร้พิษสง สิ่งที่มันทำได้ก็แค่หลอกคนให้กลัวเท่านั้นเอง หลังจากวันนั้นทั้งคู่ก็ตัดสินใจคบหากันและแต่งงานกันในที่สุด หนึ่งปีหลังจากนั้นพวกเขาก็ให้กำเนิดลูกชายชื่อว่ารีมัส จอห์น ลูปิน ซึ่งรีมัสก็ฉายแววความสามารถด้านเวทมนต์มาตั้งแต่เด็ก ในตอนที่รีมัสอายุได้สี่ขวบ โลกเวทมนต์เริ่มเข้าสู่ยุคมืด ลอร์ดวอลเดอมอร์และเหล่าผู้เสพความตายสังหารคนเป็นว่าเล่น แล้ววอลเดอมอร์ได้เกณฑ์เหล่าสิ่งมีชีวิตฝ่ายมืดมาเข้าข้างตัวเองเพื่อสร้างกองทัพต่อสู้กับกระทรวงเวทมนต์ ไลออลได้เข้าทำงานในกองออกระเบียบและควบคุมสัตว์วิเศษ ซึ่งเขาได้เผชิญหน้ากับเฟนเรียเกรแบ็กที่ถูกเรียกตัวเข้ามาสอบสวนเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมเด็กมักเกิลสองคน จริงๆแล้วเกรแบ็กเป็นมนุษย์หมาป่า แต่เขาไม่ได้จดทะเบียนอย่างถูกต้องกับกระทรวงเวทมนต์ เนื่องจากมนุษย์หมาป่าส่วนใหญ่อยู่กันอย่างหลบๆซ่อนๆ ทำให้การเรียกตัวมนุษย์หมาป่ามาลงทะเบียนนั้นถือเป็นเรื่องยาก เกรแบ็กเองก็เช่นกัน เขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และบอกว่าตัวเขาเองเป็นแค่มักเกิลเร่ร่อนคนหนึ่งเท่านั้น เขาไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรใดๆ เกี่ยวกับการตายของเด็กมักเกิลสองคนนั้นเลย เกรแบ็กทำให้คนอื่นเชื่ออย่างสนิทใจว่าเขาเป็นมักเกิลเร่ร่อนจริงๆ เสื้อผ้าที่สกปรกมอมแมม แถมไม่มีไม้กายสิทธิ์เป็นของตัวเอง ก็เป็นหลักฐานที่เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้พ่อมดแม่มดที่ทำคดีนี้เชื่อว่าเกรแบ็กพูดความจริง มีเพียงไลออลคนเดียวเท่านั้นที่พอจะดูออกจากสัญญาณบางอย่าง ลักษณะท่าทางของเกรแบ็กที่ดูเหมือนมนุษย์หมาป่า ไลออลจึงบอกกับเพื่อนร่วมงานว่าให้ลองกักตัวเกรแบ็กไว้ก่อน จนกว่าจะถึงวันพระจันทร์เต็มดวง เพื่อพิสูจน์ว่าเกรแบ็กเป็นมนุษย์หมาป่าจริงๆหรือไม่ พวกมนุษย์หมาป่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่โหดร้าย และสมควรโดนกำจัด แต่ว่าเพื่อนร่วมงานเหล่านั้นกลับไม่เชื่อไลออลเลย แถมยังพูดติดตลกอีกว่าไลออลเหมาะกับการไปไล่บ็อกการ์ดในป่ามากกว่า หลังจากนั้นเกรแบ็กก็ถูกปล่อยตัวเป็นอิสระ มีพ่อมดคนหนึ่งที่ได้รับหน้าที่ลบความทรงจำให้กับเกรแบ็ก เนื่องจากเป็นกฎของกระทรวงเวทมนต์ที่ต้องลบความทรงจำให้กับมักเกิลทุกคนที่มีส่วนรู้เห็นเรื่องความมีอยู่ของเหล่าผู้วิเศษ แต่ว่าเกรแบ็กและเพื่อนมนุษย์หมาป่าของเขาอีกสองคนก็พากันหลบหนีออกมาได้ เกรแบ็กต้องการล้างแค้นที่ไลออลพูดจาดูถูกพวกมนุษย์หมาป่า มีอยู่คืนหนึ่งที่เกรแบ็กแอบเข้าไปในห้องนอนของรีมัสและทำการกัดเด็กน้อยคนนี้ทันที เสียงกรีดร้องของรีมัสทำให้ไลออลวิ่งเข้ามาและเสกคาถาขับไล่เกรแบ็กออกไป แต่รีมัสในวัยสี่ขวบก็ได้รับเชื้อมนุษย์หมาป่าเข้าสู่ร่างกาย ไลออลผู้เป็นพ่อเสียใจมาก เขาโทษตัวเองที่เป็นต้นเหตุทำให้ลูกชายของเขาต้องทนทุกข์ทรมานทุกๆวันพระจันทร์เต็มดวง และไลออลกับภรรยาก็เก็บเรื่องนี้เป็นความลับ พวกเขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาลูกชายให้กลับมาเป็นปกติ แต่ไม่มียาหรือเวทมนต์ใดที่สามารถรักษาได้ ไลออลและโฮปย้ายครอบครัวไปอยู่ที่อื่น เพื่อหนีข่าวลือต่างๆเกี่ยวกับรีมัส มีพ่อมดแม่มดหลายคนที่เริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมแปลกๆของรีมัสในช่วงใกล้วันพระจันทร์เต็มดวง รีมัสไม่ได้รับอนุญาตให้เล่นกับเด็กคนอื่น เพราะพ่อแม่กลัวว่ารีมัสอาจจะเผลอหลุดปากพูดความจริงออกไป ไลออลตัดสินใจสอนหนังสือรีมัสด้วยตัวเองที่บ้าน และนั่นก็ทำให้รีมัสไม่มีเพื่อนเลยสักคน ในช่วงแรกที่รีมัสแปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่า เขายังเด็กและพละกำลังมีไม่มาก เขามักจะถูกขังไว้ในห้องนอนที่มีการเสกคาถากั้นเสียงเอาไว้ แต่พอเขาอายุได้สิบขวบ พละกำลังของเขาก็เพิ่มมากขึ้น จนสามารถกระแทกประตูและทุบกระจกหน้าต่างจนแตกได้ อัลบัส ดัมเบิลดอร์ อาจารย์ใหญ่ของฮอกวอตส์ ได้เดินทางมาที่บ้านของครอบครัวลูปิน โดยที่ไลออนและโฮปพยายามขวางทางไม่ให้ดัมเบิลดอร์เข้าไปในบ้าน แต่กว่าพวกเขาจะรู้ตัว ดัมเบิลดอร์ก็หายเข้าไปในบ้านซะแล้ว เขานั่งเล่นเกมกอล์ฟสโตนกับรีมัสอย่างสบายใจ ดัมเบิลดอร์เล่าว่าเกรย์แบ็กได้พูดจาโอ้อวดกับพวกมนุษย์หมาป่าตนอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดัมเบิลดอร์เองมีสายลับที่แฝงตัวอยู่ในฝูงมนุษย์หมาป่าเช่นกันทำให้เขารู้ความจริงแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ดัมเบิลดอร์ต้องการให้รีมัสเข้าเรียนที่ฮอกวอตส์และเขาจะจัดการเรื่องทั้งหมดเอง เขาสัญญาว่ารีมัสจะปลอดภัยภายใต้การดูแลของเขา ในวันพระจันทร์เต็มดวง รีมัสจะต้องเดินทางผ่านทางลับพิเศษ เพื่อไปแปลงร่างที่บ้านร้างหลังหนึ่งในหมู่บ้านฮอกสมีดซึ่งบ้านหลังนั้นถูกปกป้องด้วยคาถาต่างๆมากมาย รีมัสตื่นเต้นมากที่ในที่สุดเขาจะได้มีเพื่อนสักที ซึ่งนั่นเป็นความฝันที่เขาอยากจะมีมานาน รีมัสเดินทางไปที่ฮอกวอตส์ครั้งแรกในวัย สิบเอ็ด ปี เขาถูกคัดสรรเข้าไปอยู่ที่บ้านกริฟฟินดอร์ และได้ทำความรู้จักเพื่อนสองคนแรก คือเจมส์พอตเตอร์และซิเรียส แบล็ก เพื่อนใหม่สองคนนี้แตกต่างจากรีมัสอย่างสิ้นเชิง พวกเขาเป็นเด็กที่ชอบแหกกฎของโรงเรียนและสร้างความวุ่นวาย ในขณะที่รีมัสเป็นเด็กที่ค่อนข้างเงียบ แต่เจมส์และซิเรียสก็สัมผัสได้ถึงจิตใจที่งดงามของรีมัสที่ซ่อนอยู่ ทั้งสามคนได้ตั้งแก๊งตัวกวนเป็นของตัวเอง รีมัสได้ชวนเพื่อนอีกคนเข้ามาในกลุ่มด้วย นั่นก็คือปีเตอร์เพตติกรู ในตอนแรกเจมส์และซิเรียสไม่อยากจะเอาปีเตอร์เข้ากลุ่มสักเท่าไหร่ ปีเตอร์เป็นเด็กที่เชื่องช้า ซึ่งเจมส์และซิเรียสก็ไม่ได้สนใจที่จะเป็นเพื่อนกับปีเตอร์เลยแม้แต่น้อย แต่เพราะรีมัสขอร้องให้รับปีเตอร์เข้ากลุ่ม เจมส์และซิเรียสก็เลยยอมทำตามนั้น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทั้งสี่คนก็สนิทสนมกัน และแทบจะแยกตัวออกจากกันไม่ได้เลย อย่างที่เราพอทราบกันนะคะว่าแก๊งตัวกวนในช่วงที่พวกเขาเป็นนักเรียนที่ฮอกวอตส์ เจมส์และซิเรียสจะชอบแกล้งเด็กคนหนึ่งจากบ้านสลิธีรินมาก นั่นก็คือเซเวรัส สเนป แต่สำหรับรีมัส ลูปินแล้ว แม้ว่าเขาจะอยู่ในแก๊งตัวกวนนี้ แต่เขากลับไม่เห็นด้วยเลยที่เพื่อนรักทั้งสองคนแกล้งสเนป แม้ว่ารีมัสจะเป็นคนที่มีคุณธรรมสูงมาก แต่กลับดูเหมือนว่าเขาเองไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมเพื่อนทั้งสองคนนี้ได้ หลายครั้งที่เจมส์และซิเรียสสร้างปัญหาจนโดนลงโทษด้วยการถูกกักบริเวณ รีมัสและปีเตอร์มักจะโดนหางเลขไปด้วย แม้ว่าพวกเขาไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยก็ตาม ในวันพระจันทร์เต็มดวง มาดามพอมฟรีย์พยาบาลประจำฮอกวอตส์ได้รับหน้าที่ให้ไปส่งรีมัสที่ต้นวิลโลจอมหวด เพื่อเดินทางผ่านโพรงใต้ต้นไม้ไปยังเพิงโหยหวน และทำการแปลงร่าง เพื่อนๆอีกสามคนในแก๊งตัวกวนเริ่มสังเกตแล้วว่ารีมัสหายไปไหนทุกเดือน เดือนละหนึ่งครั้ง รีมัสเองกลัวว่าเพื่อนๆจะทอดทิ้งเขาหากรู้ความจริง เขาเลยโกหกเพื่อนไปว่าแม่ของเขาป่วย เขาเลยกลับไปเยี่ยมแม่ แต่หลังจากนั้นมันก็ดูผิดปกติว่าทำไมแม่ของรีมัสป่วยบ่อยจัง เพื่อนๆจึงเริ่มเกิดความสงสัย และในช่วงที่พวกเขาอยู่ปีสอง ทั้งสามคนก็รู้ความจริงจากการปะติดปะต่อเรื่องราวต่างๆ แต่ว่าพวกเขาไม่หนีรีมัสไปไหนเลย พวกเขาเริ่มต้นการฝึกเป็นแอนิเมจัสเพื่อแปลงร่างเป็นสัตว์ เพราะมนุษย์หมาป่าจะไม่ทำร้ายสัตว์ด้วยกันเอง พวกเขาฝึกฝนอย่างหนัก จนกระทั่งทำสำเร็จในปีที่ห้า เจมส์แปลงร่างเป็นกวาง และมีชื่อเรียกกันในกลุ่มว่าเขาแหลม ซีเรียสเป็นสุนัขสีดำ มีชื่อเล่นว่าเท้าปุย และปีเตอร์เป็นหนู มีชื่อเล่นว่าหางหนอน ส่วนรีมัสมีชื่อเล่นว่าจันเจ้า ในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง พวกเขาทั้งสี่คนจะแปลงร่างเป็นสัตว์ และออกไปผจญภัยนอกโรงเรียนด้วยกัน พวกเขารู้ทางลับในฮอกวอตส์เป็นอย่างดี และได้ทำแผนที่ตัวกวนขึ้นมา รีมัสได้ตำแหน่งเป็นพรีเฟกของบ้านกริฟฟินดอร์ ซึ่งดัมเบิลดอร์เองก็เห็นว่ารีมัสเป็นเด็กที่เก่ง ฉลาด มีคุณธรรม และตำแหน่งนี้อาจจะช่วยให้รีมัสควบคุมพฤติกรรมของเพื่อนๆในกลุ่มได้ หลังจากเรียนจบที่ฮอกวอตส์ แก๊งตัวกวนทั้งสี่ได้เข้าร่วมกับภาคีนกฟีนิกซ์ที่ก่อตั้งโดยอัลบัส ดัมเบิลดอร์เพื่อต่อสู้กับลอร์ดโวลเดอมอร์ รีมัสเองไม่สามารถหางานทำได้ เพราะสภาพร่างกายของเขาที่อ่อนแอทุกๆวันพระจันทร์เต็มดวง เจมส์จึงคอยช่วยเหลือรีมัสทางด้านการเงินมาตลอด หลังจากนั้นไม่นาน เจมส์ก็แต่งงานและมีลูกชายชื่อว่าแฮร์รี่ พอตเตอร์ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ลอร์ดโวลเดอมอร์กำลังเถลิงอำนาจ มีสายลับของโวลเดอมอร์แฝงอยู่ทุกหนแห่ง ทำให้ผู้คนเริ่มไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน เมื่อดัมเบิลดอร์ทราบข่าวว่าโวลเดอมอร์ต้องการฆ่าแฮร์รี่ เจมส์ ลิลลี่ ซีเรียส และปีเตอร์ ก็วางแผนที่จะปกป้องแฮร์รี่ โดยที่ซีเรียสตัดรีมัสออกไปจากแผนการนี้ เขาไม่ไว้ใจรีมัสอีกต่อไป เพราะพวกมนุษย์หมาป่าหันไปเข้าร่วมกับฝั่งโวลเดอมอร์กันหมด แต่แผนการของพวกเขาก็ล้มเหลว เพราะมีคนหนึ่งในกลุ่มหักหลังกันเอง โวลเดอมอร์สังหารเจมส์และลิลลี่ได้สำเร็จ ส่วนซีเรียสก็ถูกจับข้อหาสังหารปีเตอร์เพติกรู หลังจากรีมัสรู้ข่าว เขาเสียใจมาก เพราะเพื่อนรักทั้งหมดจากไปในเวลาอันสั้น ลอร์ดโวลเดอมอร์เองก็สูญสลายหายไป เพราะถูกคาถาตีกลับจากการพยายามสังหารแฮร์รี่พอตเตอร์ ทำให้ภาคีนกฟีนิกซ์ไม่จำเป็นอีกต่อไป รีมัสกลับมาโดดเดี่ยวอีกครั้ง แม่ของเขาเสียชีวิต ส่วนพ่อก็ดีใจทุกครั้งที่รีมัสกลับไปหา แต่รีมัสกลับตัดสินใจที่จะไม่ย้ายไปอยู่กับพ่ออย่างถาวร เพราะกลัวว่าตัวเองจะเป็นอันตรายกับคนอื่น รีมัสเริ่มต้นทำงานที่ต่ำกว่าความสามารถของตัวเอง เขาเปลี่ยนงานบ่อย เพราะกลัวเพื่อนร่วมงานจะเห็นว่าเขามีอาการผิดปกติทุกวันพระจันทร์เต็มดวง จนกระทั่งวันที่ดัมเบิลดอร์ออกตามหารีมัส และเสนอให้เข้ามาทำงานที่ฮอกวอตส์ในตำแหน่งอาจารย์สอนวิชาการป้องกันตัวจากศาสตร์มืด และดัมเบิลดอร์ก็สั่งให้ศาสตราจารย์สเนปปรุงยาระงับหมาป่าให้ด้วย เนื่องจากยานี้ต้องใช้วัตถุดิบที่มีราคาสูง รีมัสจึงไม่มีโอกาสได้ลองใช้ยานี้เลย ซึ่งตัวยานี้ไม่ได้ระงับการกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่า แต่จะช่วยทำให้คงสติไม่ทำร้ายคนอื่น รีมัสเองก็ดีใจมากที่ดัมเบิลดอร์เสนอตำแหน่งนี้ให้ และเขาก็ตอบตกลงทันที ในช่วงวันแรกที่ฮอกวอตส์ รีมัสหรือศาสตราจารย์ลูปิน อาจไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบของนักเรียนมากนัก เพราะลักษณะการแต่งกายของเขาที่สวมเสื้อผ้าเก่าๆ มีรอยปะเต็มไปหมด แต่เมื่อนักเรียนได้เข้าเรียนกับเขาแล้ว พวกเขาก็ยกตำแหน่งอาจารย์ที่ดีที่สุดที่พวกเขาเคยมีมาให้กับศาสตราจารย์ลูปิน เขาเป็นอาจารย์ที่มีพรสวรรค์ รู้วิธีการดึงความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวของนักเรียนแต่ละคนออกมาได้อย่างดีเยี่ยม เนวิล ลองบอททอมเองเป็นเด็กที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย แต่ศาสตราจารย์ลูปินก็เป็นคนที่ทำให้เนวิลกล้าแสดงออกในชั้นมากขึ้น ซึ่งในชั้นเรียนแรก ลูปินสั่งให้เนวิลจินตนาการภาพของสเนปสวมเสื้อผ้าของคุณย่าก่อนที่จะเผชิญหน้ากับบ็อกการ์ด ซึ่งฉากนี้ก็เรียกเสียงหัวเราะให้กับคนในชั้นเรียนได้มากเลยทีเดียว ศาสตราจารย์ลูปินยังเป็นคนฝึกให้แฮร์รี่พอตเตอร์ใช้คาถาผู้พิทักษ์เพื่อขับไล่ผู้คุมวิญญาณด้วย คาถานี้เป็นคาถาที่เสกได้ยากมาก ซึ่งแฮร์รี่ฝึกซ้อมอยู่นานกว่าเขาจะทำสำเร็จ ชีวิตการเป็นครูของลูปินยาวนานเพียงหนึ่งปีเท่านั้น เพราะศาสตราจารย์สเนปดันแกล้งหลุดปากพูดออกไปให้คนอื่นได้ยินว่าลูปินเป็นมนุษย์หมาป่า ศาสตราจารย์ลูปินเลยตัดสินใจลาออก เขาบอกว่าไม่มีผู้ปกครองคนไหนอยากจะให้ลูกของตัวเองเรียนหนังสือกับครูที่เป็นมนุษย์หมาป่าหรอก หลังจากการกลับมาของลอร์ดวอลเดอมอร์ ภาคีนกฟีนิกซ์ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ซึ่งมีสมาชิกใหม่เข้าร่วมด้วยหลายคน รวมทั้งนิมฟาโดราทองส์ เธอเป็นมือปราบมารที่อารมณ์ขัน สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้างได้เสมอ เธอมีอายุห่างจากลูปินถึง สิบสาม ปี ลูปินตกหลุมรักเธอ แต่ก็ไม่อยากแต่งงานหรือใช้ชีวิตร่วมกับเธอ เขาคิดว่ามันคงจะดีกว่า ถ้าทองส์ได้แต่งงานกับคนที่หนุ่มกว่า และไม่ได้เป็นมนุษย์หมาป่าเหมือนกันกับเขา ทั้งคู่ทำงานให้กับภาคีนกฟีนิกซ์ และเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น สุดท้ายทั้งคู่ก็ตกหลุมรักกัน แต่หลายครั้งที่ลูปินพยายามปฏิเสธความรู้สึกของตัวเอง มันคงจะดีกว่าถ้าได้เห็นทองส์มีอนาคตที่สดใส ลูปินเริ่มตีตัวออกห่าง เริ่มเข้าไปทำภารกิจที่เสี่ยงตายมากขึ้น นั่นทำให้ท้องเศร้าใจเป็นอย่างมาก ที่ชายที่เธอรักเลือกที่จะเดินเข้าสู่ความตาย มากกว่ายอมรับความรู้สึกที่แท้จริง มีช่วงหนึ่งที่เหล่าผู้เสพความตายบุกเข้าไปที่ฮอกวอตส์ทำให้สมาชิกภาคีนกฟีนิกซ์ต้องเข้ามาช่วยต่อสู้ บิลวีสลีย์ถูกเฟนเรียเกรย์แบ็กกัดทำให้เกิดแผลเวอะหวะบนใบหน้า แต่เคราะห์ดีที่ในวันนั้นไม่ใช่วันพระจันทร์เต็มดวง ทำให้บิลไม่ได้รับเชื้อมนุษย์หมาป่าเข้าไป เฟลอเดลากู แฟนสาวของบิลยืนยันว่าเธอยังอยากแต่งงานกับบิลอยู่ เธอไม่สนใจว่าเขาจะเสียโฉมมากแค่ไหน หรือจะกลายเป็นมนุษย์หมาป่าหรือเปล่า ทองส์และลูปินก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นเช่นกัน ทองส์หันไปบอกกับลูปินว่า ดูสิ เฟลอยังรักและยังอยากแต่งงานกับบิลอยู่ ตัวเธอเองก็เช่นกัน เธอรักลูปินมาก และไม่สนได้ว่าลูปินจะเป็นมนุษย์หมาป่า นายวีสลีย์เองก็ช่วยพูดกับลูปินว่า ทองส์ต้องการลูปินมากจริงๆ ในที่สุดทั้งคู่ก็แต่งงานกัน ในขณะที่ลูปินยังคงกังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ ไม่นานหลังจากนั้น ทองส์ได้ตั้งครรภ์ลูกคนแรก ตัวเธอเองดีใจมาก แต่ว่าลูปินกลับกังวลว่าเขาอาจจะทำให้เด็กที่ไร้เดียงสาคนนี้กลายเป็นมนุษย์หมาป่า อนาคตของทองส์อาจจะต้องทนทุกข์ทรมานเหมือนที่แม่ของเขาเคยเป็น ลูปินเริ่มต้นหนีปัญหาและทิ้งทองส์ที่กำลังตั้งครรภ์ไว้คนเดียว ลูปินออกตามหาแฮร์รี่พอตเตอร์ ซึ่งในตอนนั้นแฮร์รี่กำลังเริ่มต้นทำภารกิจออกตามหาฮอร์ครักซ์ ชิ้นส่วนที่เก็บเศษเสี้ยววิญญาณของโวลเดอมอร์เอาไว้ ลูปินเสนอว่าเขาจะออกไปทำภารกิจกับแฮร์รี่ด้วย จะคอยปกป้องแฮร์รี่จากภัยอันตรายต่างๆ แต่แฮร์รี่กลับปฏิเสธด้วยความโกรธ เขาไม่เคยคิดเลยว่าศาสตราจารย์ลูปินที่เขารักและเคารพจะกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัวและไร้ความรับผิดชอบแบบนี้ คำพูดของแฮร์รี่ทำให้ลูปินคิดได้ แฮร์รี่พูดถูก เจมส์และลิลลี่เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องลูกชาย ในขณะที่ตัวเขาเองเลือกที่จะหนีปัญหาและทิ้งภรรยาไว้ ทั้งๆที่ลูกยังไม่ลืมตาดูโลกด้วยซ้ำ ส่วนพ่อแม่ของเขาเองก็ทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องเขาให้ปลอดภัย ลูปินรู้สึกละอายใจและตัดสินใจกลับบ้านไปหาภรรยา เขาขอโทษเธอและสัญญาว่าจะไม่ทิ้งเธอไปไหนอีก ไม่นานหลังจากนั้น ทองส์ได้ให้กำเนิดลูกชาย พวกเขาตั้งชื่อให้เด็กน้อยคนนี้ว่า เอ็ดเวิร์ด รีมัส เท็ดดี้ ลูปิน ซึ่งเด็กน้อยคนนี้ไม่ได้รับเชื้อการเป็นมนุษย์หมาป่าจากพ่อของเขาเลย ลูปินตื่นเต้นและดีใจมาก เขาเดินทางไปหาแฮร์รี่พอตเตอร์อีกครั้ง เพื่อขอให้แฮร์รี่เป็นพ่อทูนหัวให้กับเท็ดดี้ ซึ่งแฮร์รี่ก็ตอบตกลงด้วยความยินดี สงครามฮอกวอตส์เริ่มต้นขึ้นเมื่อลอร์ดโวลเดอมอร์พาเหล่าผู้เสพความตายจำนวนมากมาบุกที่ฮอกวอตส์ ลูปินและทองส์ในฐานะสมาชิกภาคีนกฟีนิกซ์ได้เดินทางมาที่ฮอกวอตส์เพื่อร่วมต่อสู้ด้วยเช่นกัน ลูปินเผชิญหน้ากับโดโลฮอฟหนึ่งในผู้เสพความตายที่รับใช้โวลเดอมอร์มาอย่างยาวนาน ลูปินที่เริ่มอ่อนแรงไม่สามารถต้านคาถาที่โดโลฮอฟส่งมาได้ทำให้เขาถูกสังหารไปพร้อมกับภรรยาของเขา นั่นทำให้เท็ดดี้น้อยในวัยเพียงหนึ่งเดือนกลายเป็นเด็กกำพร้าและถูกเลี้ยงโดยคุณยายเพียงลำพัง รีมัส ลูปินได้รับเหรียญตราเมอร์ลินชั้นที่หนึ่งเพื่อเป็นเกียรติที่เขาได้สละชีวิตเพื่อต่อสู้กับสารมืด และเขาก็เป็นมนุษย์หมาป่าคนแรกที่ได้รับรางวัลนี้ แม้ว่าลูปินจะไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อรับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ แต่เท็ดดี้ลูปินจะภาคภูมิใจในสิ่งที่พ่อแม่ของเขาทำ และสังคมผู้วิเศษจะไม่มีวันลืมมนุษย์หมาป่าที่ชื่อว่ารีมัส ลูปินเลย และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของศาสตราจารย์ลูปินจากหนังสือ Harry Potter ค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ และกดติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ